ทุกข์เกิดเพราะความคิด สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงธรรมะเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคน หัวข้อที่เราจะสนทนากันก็คือ ทุกข์เกิดเพราะความคิด ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วนี่คือหัวใจของการปฏิบัติธรรม ตอนที่หนึ่งความคิดคืออะไร ความคิดไม่ใช่ศัตรู และไม่ใช่มิตร มันเป็นเพียงกลไกธรรมชาติของจิตที่เกิดขึ้น เพราะเงื่อนไขบางอย่าง เมื่อมีการกระทบของตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ความคิดก็ตามมา เห็นรูปก็คิด ได้ยินเสียงก็คิด ถูกคนตำหนิก็คิด ได้รับคำชม ก็นั่งคิดวนเวียน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา และต่อมาจึงมีตัณหา ความอยาก ความคิดจึงเป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นในใจ อันเป็นผลมาจากการกระทบกันของสลายตนะ แต่มนุษย์เรามักไปยึดถือมันว่าเป็นตัวเรา เป็นของเรา เราเลยทุกข์ ตอนที่สอง ทุกข์เพราะคิดอย่างไร ความคิดไม่ใช่ปัญหา แต่การหลงเชื่อความคิดโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละคือปัญหา เราไม่ได้ทุกข์เพราะคำพูดของคนอื่น แต่เราทุกข์เพราะเราคิดตีความคำพูดนั้นไปเอง เช่น มีคนพูดว่าคุณทำงานไม่ดีเลย ถ้าใจเราเป็นกลาง เราอาจฟังเฉยๆ แต่ถ้าใจเราไม่ฝึก ความคิดจะมาเต็ม ทำไมเขาด่าเรา เขาไม่เข้าใจเราเลย เราไม่มีคุณค่าเลยเหรอ นั่นแหละ ทุกข์มันเกิดจากความคิดซ้อนความคิด ตอนที่สามจะหยุดความคิดได้ไหม คำตอบคือ หยุดไม่ได้อย่างถาวร เพราะจิตเป็นธรรมชาติที่ไหลไปเหมือนลำธาร แต่เราสามารถรู้ทันความคิดได้ และเมื่อรู้ทันความคิดก็จะไม่มีอำนาจเหนือใจเราอีกต่อไป พระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกสติ คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันขณะ เมื่อมีสติความคิดก็เหมือนคนพูดอยู่ไกลๆ เราได้ยินแต่เราไม่จำเป็นต้องตอบรับ ไม่ต้องไปต่อความยาวสาวยืดกับมัน ตอนที่สี่ วิธีฝึกดูความคิดเพื่อคลายทุกข์ วิธีง่ายๆที่พอทำได้เลยคือ หยุดกิจกรรม แล้วนั่งเงียบๆสักห้านาที หลับตาเบาๆ หายใจลึกๆ ดูความคิดที่เกิดขึ้นเหมือนดูเมฆบนฟ้า ไม่ตัดสิน ไม่ตามมันไป แค่รู้ว่า อ๋อ ความคิดมาอีกแล้ว ฝึกบ่อยๆ วันละ สองสาม รอบ หรือทุกครั้งที่รู้ว่าตัวเองกำลังคิดฟุ้งซ่าน พระพุทธเจ้าทรงเรียกสิ่งนี้ว่า การเจริญสติในจิต คือรู้ทันความคิด โดยไม่เข้าไปเป็นเจ้าของมัน ตอนสุดท้าย ความสุขอยู่ตรงไหน ความสุขไม่ได้อยู่ที่ไม่มีความคิด แต่ความสุขอยู่ที่ใจที่ไม่ตกเป็นทาสของความคิด เมื่อเราไม่หลงคิด เราก็เป็นอิสระจากมัน เหมือนเรานั่งอยู่บนฝั่งแม่น้ำ มองสายน้ำไหลผ่านไป เราไม่จำเป็นต้องกระโดดลงไปว่ายกับมันทุกครั้ง ทุกข์จึงไม่ใช่เรื่องนอกตัว แต่คือเรื่องภายในใจ หากเรารู้เท่าทันใจของเรา เราก็จะพบอิสรภาพและความเบาสบายอย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านมีสติรู้ทันความคิด แล้วพบกับความสงบใจจากภายใน ขอบคุณครับ สาธุ หากท่านผู้ฟังสนใจจะฟังเรื่องอะไรในพุทธศาสนา เขียนคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามค้นหามาเล่าให้ผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ